วาวดาออร์แกน c กคอสเมติพบกันได้ในงาน t h a i ลนด์เม g a s ชว w 2013ที่ IMPACT เมืองทองธานีวันที่19-27มกราคม2556เวลา11นาฬิกาถึง21นาฬิกาบูธ HD5 ด่วนสินค้าเปิดตัว <John S 1> ในงาน <and> Kennedy, ราคาพิเศษ center